สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบรายการ Poll Gossip นะครับ วันนี้นะครับได้มีข่าวการทำโพลของพิธีกรที่ชื่นชอบ และก็ไม่ชื่นชอบนะครับ เราจะมายกเฉพาะที่ติดหนึ่งของพิธีกรที่ชื่นชอบและไม่ชื่นชอบกันนะครับ อันดับหนึ่งของโพลที่ชื่นชอบนะครับ ได้แก่ ได้แก่ นะ
นาคอมนาคอมเหรอ
นะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นักคอมนะครับ ที่กวนตีนกวนตีนนะครับ และใส่แว่นนะครับ
สรยุทธ์เหรอ
ไม่ใช่แล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ นั่นก็คือนาเน็กนะครับ ถ้าเรียกเต็มๆว่าก็นาเน็กแซ่เหอนะครับ เหอเบอรี่ครับ ลองไปผลกันเอาเองนะครับ ถ้าอยากจะเจอนาเน็กนะครับ ลองไปรายการ Take Me Out นะครับ ถ้าใครอยากจะใช้นามสกุลนี้นะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นพิธีกรของ Take Me Out ด้วยเช่นกันนะครับ เขาเป็นพิธีกรที่แปลกและแก้สถานการณ์ได้ โดยที่บางคำพูดของแขกรับเชิญเนี่ย พูดออกมาปุ๊บนาเน็กสามารถแก้คำพูดหรือว่าตอบกลับคำพูดของของดารารับเชิญเนี่ยที่มาร่วมใน Take Me Out ได้เช่นกันนะครับ เขามีการพูดที่ชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่ตลกเฮฮานาเน็กนะครับก็ entertain เก่งทำสร้างเสียงหัวเราะมากมายเลยนะครับ แล้วพิธีกรอีกคนหนึ่งที่ไม่ชื่นชอบนะครับ ก็คือลีน่าจังนะครับลีน่าจังจันจานะครับ คือตอนนี้เขาได้มีข่าวของลีน่าจังเนี่ยที่ได้ด่ากับแจ๊สชวนชื่นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับ <laughs> ว่าจะฮากันหรือเปล่า แล้วคำพูดของลีน่าจังจะเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แจ๊สชวนชื่น ลามกจกกระเป็ดละ
มันเอาอีกแล้วเหรอคะ
ใช้มือชักว่าวชัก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 ว่าว
สั้นแต่ได้ใจความ
แม่จะว่าไงก็ไม่โกรธหรอกค่ะ โทรหาคุณแม่ดีกว่า <coughs> สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คือทีวีที่บ้านดูไม่ชัดเลยค่ะ
หลังจอบางทีมันอาจจะหลัว
เออลองเสียบดูแล้วค่ะ มันก็ไม่ชัดนะคะ
ถ้าดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูรำคาญ
คุณพี่ดูช่องอะไรคะ
แจ๊สชวนชื่นนะคะ รามกจกกระเป็ดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แก้ผ้าไม่มีใส่เสื้อผ้าอะไรเลยนะคะ
จุงเบย
เดินตัวเปล่าเปลือยล่อนจ้อนเข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
สุดยอด
ขณะที่ไปถ่ายชุดพรีเวดดิ้งกับแฟนสาว
ไม่ใช่นะคะใช่เปล่า
ไปดูภาพลามกจกกระเป็ดของแจ๊สชวนชื่นรู้สึกว่านับวันจะหนักข้อขึ้นทุกวันแล้วนะคะรู้สึกว่านับวันจะหนักข้อขึ้นทุกวันแล้วนะคะ นับวันจะหนักข้อขึ้นทุกวันแล้วนะคะ
หนักพอไหมคะ หนักพอไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แจ็คชวนชื่น ลามกจะกระเป็ดละ
มันเอาอีกแล้วเหรอคะ
ใช้มือชักว่าวชัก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 ว่าว
สั้นแต่ได้ใจความ
จึงทำให้ลีน่าจังเนี่ยแหละครับเป็นพิธีกรที่ใครหลายคนไม่ชื่นชอบในการพูดของเขา เพราะเขาพูดในการจาเนี่ยแรงมาก ด่าเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ งั้นผมขอจบรายการ Poll Gossip เพียงเท่านี้นะครับ อาทิตย์หน้ามากลับมาดูกันว่าใครจะได้เป็นพิธีกรที่ชื่นชอบกับไม่ชื่นชอบนะครับ สวัสดีครับ